อันเนี้ยเราจะมาพูดเกี่ยวกับแนวทางแล้วก็ความเป็นไปได้ของมังงะวันพีซนะครับว่าหลังจากที่จบภาคเอลบัฟหรือภาคของคนยักษ์ในปัจจุบันไปเนี่ย แนวทางของการดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะไป ในทิศทางไหนหรือแนวทางไหนมากขึ้น อย่างแรกเลยก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือ กลุ่มหมวกฟางเนี่ยจะได้พันธมิตรใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้นหลังจากจบภาคเอลบัฟ นั่นก็คือพวกเหล่าเผ่าคนยักษ์ ฝ่ายโลกเนี่ยก็จะเริ่มแตกแยกกันกองคณะปฏิวัติไม่ว่าจะเป็นตัวของมังกี้ดี dragon หรือว่าตัวของซาโบ ก็จะเริ่มปะทะกับกองกำลังของรัฐบาลโลก จักรพรรดิคนอื่นๆเช่นหนวดดำ shanks หรือแม้แต่ตัวของบากี้ เป้าหมายก็คือแกรนไดในตอนท้ายของช่วงวันพีชอันนี้คือแน่นอนอยู่แล้วและก็พวกเหล่าทหารเรือภายใต้คำสั่งของคาคาสกิหรือว่าพลจอมพลเรืออาคาอินุเนี่ยก็จะเริ่มที่จะ เอ่อเกิดการกบฏภายในบางคนก็คืออาจจะไม่พอใจต่อการตัดสินใจของรัฐบาลโลกในส่วนสำคัญอย่างต่อไปนะครับที่จะเกิดขึ้นก็คือการเปิดเผยความลับกับศตวรรษที่หายไป คือที่ elbaf เนี่ยเราจะได้เบาะแสแล้วก็ข้อมูลที่พาไปสู่เกาะลัฟเทลโดยตรง อาจจะต้อง คือในส่วนเนี้ยจะต้องบอกก่อนว่า อาจจะนำพาไปให้เหล่าพวกอ่าลูฟี่หรือพวกจักรพรรดิเอ่ออื่นๆคนอื่นๆเนี่ยอาจจะได้โรดโพนิกิฟชิ้นสุดท้ายหรือเป็นวิธีไขปริศนาที่จะนำพาไปสู่การครอบครองโรดโพนิกริฟชิ้นสุดท้ายแต่ว่าอันเนี้ยคือมันก็มีข่าวลือบอกมาแล้วตามใน อ่าอนิเมะหรือว่าในมังงะเนี่ยว่า คือในกลุ่มหนวดดำเนี่ยเล่ากันว่าโพนิกริฟชิ้นสุดท้ายเนี่ยอาจจะอยู่ที่ชายที่มีแผลไฟไหม้ซึ่งชายคนนั้นเนี่ยก็คือนั่งเรือสีดำทมิฬเออที่ล่องลอยไปตามใจกลางมหาสมุทรกลางกลางทะเล แต่อันเนี้ยก็คือมันแค่การคาดเดาไงว่าหลังจากจบภาค elbaf เลยเนี่ยพวกกลุ่มหมวกฟางอาจจะได้โรดโพนิกริฟชิ้นสุดท้ายหรืออาจจะได้วิธีไขปริศนาที่ ไปหาโรดโพนิกริฟชิ้นสุดท้ายแล้วก็ตัวของนิโคโรบินเนี่ยก็จะได้เริ่มเปลข้อมูลเกือบได้ครบซึ่งจะทำให้ความลับของ World Country แล้วก็อาณาจักรโลกโบราณเนี่ยถูกเปิดเผยขึ้นทีละนิดผมต้องใช้คำว่าทีละนิดเพราะว่ามันจะบอกว่าเปิดเผยหมดก็ไม่ได้เว้ยเพราะว่า <laughs> อย่าลืมว่าอาจารย์โอดะเกเกก็กักไว้เยอะพอสมควรซึ่งเราก็ไม่ควรที่จะคาดหวังอะไรขนาดนั้นนะก็ถือว่าเอาเป็นว่าเปิดเผยทีละนิดก็แล้วกัน ส่วนตรงนี้เนี่ยอ่ามันก็จะไปเชื่อมโยงกับตัวของ imu sama หรือว่าท่านอิมและพวก gorosei หรือพวกห้าผู้เฒ่าอิเกะที่อยู่บนบัลลังก์สูงสุดนั่นแหละ ที่ว่าเป็นตัวแทนของฝ่ายอาณาจักรโลกโบราณเมื่อแปดร้อยปีก่อน ส่วนอย่างที่สามเลยก็คือการเริ่มสงครามโลกครั้งใหม่ก็คือ Final War หลังจากจบภาค elbaf เนี่ยจักรพรรดิทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตัวของลูฟี่หนวดดำ shanks หรือแม้แต่กระทั่งตัวของบากี้จะเคลื่อนไหวในสนามรบแนวเดียวกัน หนวดดำเนี่ย ก็คือแน่นอนเลยอันเนี้ยคือ last boss แน่นอนอาจจะเป็นศัตรูคนสุดท้ายของพวกลูฟี่ในฐานะจักรพรรดิ แล้วก็อาคาอินุหรือว่าพวกคนเรือเอกเนี่ยต่างๆที่อยู่ในกองทัพเรือเนี่ยก็จะกลายเป็นด่านสุดท้ายของรัฐบาลโลกฝั่งทหารเรือ คือถามว่าทำไมพวกพลเรือเอกหรือจอมพลเรือเนี่ยถึงจะได้กลายเป็นด่านสุดท้ายของอ่ารัฐบาลฝั่งทหารเรือเนี่ยคือพวกเนี้ยต้องเข้าใจก่อนว่าพวกทหารเรือหรือว่าพวกจอมพลเรือเนี่ยมันคือ ฐานกองกำลังสูงสุดของรัฐบาลโลกเออที่คอยคุ้มกันรัฐบาลโลกหรือพวกทหารเรืออยู่ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าพวกเนี้ยมันจะเป็นกำแพงสุดท้ายเลยเว้ยที่กลุ่มตัวเอกหลักของพวกเราจะได้เจอเลยเว้ยแล้วก็ตัวต่อไปก็คือตัวของ imu sama แล้วก็ gorosei เนี่ยอันเนี้ยผมมั่นใจเลยว่าไอ้พวกห้าบูเท่าหรือตัวของท่านอิมที่ว่าเนี่ยจะต้องเป็น last boss ตัวจริงของเนื้อเรื่องแน่เว้ยซึ่งอาจจะเชื่อมโยงไปกับในส่วนเนี้ยมันก็จะเชื่อมโยงไปกับพลังโบราณอาวุธโบราณแล้วก็ความลับของเทพเจ้า nika ที่ตื่นขึ้นในตัวของมังกี้ดีลูฟี่ข้อสี่เนี่ยทิศทางของอาวุธโบราณคือโพไซดอนเนี่ยเออที่มันจะอยู่กับเจ้าหญิงชิราโฮชิใช่ไหมแล้วก็ภูตันที่เกาะวาโนะจะมีอาวุธอีกก็คือเป็นยูเรนัสจะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในสงครามสุดท้ายแต่ว่าไอยูเรนัสเนี่ย คือมันก็ยังไม่ confirm หรือไม่มั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็คือตีเผื่อไว้เผื่อแบบว่าอาจารย์โอดะแกจะเขียนหักมุม คือไอตัวยูเรนัสเนี่ย ผมคาดการณ์ว่ามันน่าจะเป็นไอวัตถุที่มันคล้ายๆกับหมวกฟางที่อยู่ในห้องของท่าน imu sama เออที่เราเคยเห็นแล้วมันก็จะมีชาวต่างชาติในเซลกันว่าเออมันก็จะเหมือนเป็นแบบเออคล้ายๆหมวกฟางของลูฟี่เนี่ยซึ่งอันนั้นอ่ะก็คือเป็นแค่การคาดการณ์นะ แต่ว่าทีเนี้ยการต่อสู้จะเป็นการระดับที่ คือการต่อสู้อ่ะแน่นอนเลยเว้ยเพราะว่าอาจารย์โอดะแกเคยออกมาเปิดเผยแล้วก็ อ่ารายละเอียดส่วนเนี้ยแกเคยมาพูดถึงมาแล้วว่าช่วงสงครามสุดท้ายของวันพีซเนี่ยมันจะดุดันยิ่งใหญ่แล้วก็ เดือดสงครามที่หนวดขาวปะทะกับกลุ่มของรัฐบาลโลกที่ช่วยเหลือเอสตอนนั้นและ elbaf นะครับอาจจะเป็นฐานที่มั่นพันธมิตรโจรสลัดบวกกับพวกกองทัพปฏิวัติในอนาคตนะครับหัวข้อสุดท้ายเลยที่ยิ่งใหญ่เลยก็คือเข้าสู่เกาะลาฟเทลทำไมผมบอกว่า มีโอกาสที่จะไปเกาะลาฟเทลคืออันเนี้ยมันคือเกาะสุดท้ายเว้ยซึ่งเป็นเกาะที่ราชาโจรสลัดคนก่อนเนี่ยก็คือโกดีโรเจอร์เนี่ยเคยไป มาแล้วแต่ว่า มันก็ไม่ได้มีการเปิดเผยเหี้ยอะไรหรอกเว้ยเพราะว่าโรเจอร์แม่งคือไปไปแล้วแม่งไปยืนขำอยู่ที่เออหน้าเกาะซึ่งกูก็ไม่รู้ว่าในเกาะนั้นอาจจะมีต้นกัญชาเป็นร้อยต้นหรือว่าอาจจะมีแหล่งรวมสัตว์ม้าที่เป็นม้าหลายม้าหลายตัวหลายเชือกแล้วก็คือกูก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเว้ย ทีเนี้ยเรามาเข้าสู่ประเด็นย่อยดีกว่าก็คือหลังจากปะทะกับหนวดดำเสร็จเนี่ยเออก็คือลูฟี่เนี่ยจะได้ไปที่เกาะลาสเทล คือหรือ คิดง่ายๆเว้ยบางทีเนี่ย ที่เกาะลาสเทลเนี่ยมันอาจจะเป็นศึกสุดท้ายเว้ยแบบว่าศึกตัดสินเลยว่าผู้ใดชนะผู้นั้นจะได้ครอบครองสมบัติลับวันพีซ เออซึ่งในจุดเนี้ยผมมั่นใจเลยว่าหนวดดำกับลูฟี่เนี่ยจะต้องได้สู้กันที่เกาะลาฟเทลแน่นอนเว้ยเอออันนี้คือกู confirm เลยเว้ยกูมั่นใจเลยเว้ยคือไม่ต้องรออาจารย์โอดะแม่งมา confirm อะไร อะไรหรอกเว้ย ไอ้เนี่ยคือส่วนตัวเลยความรู้สึกส่วนตัวคือกูมั่นใจเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าว่ายังไงลูฟี่กับหนวดดำแม่งก็ได้สู้กันที่นี่แน่มันคือเกาะสุดท้ายเว้ยเกาะแห่งการชิงมหาสมบัติลับวันพีซเว้ยเออซึ่งมันก็ต้องเป็นตัวเอกกับบอสหลักของเรื่องเว้ยที่แม่งต้องเจอกันน่ะ แล้วก็การไปที่เกาะลาฟเทลเนี่ย มันมันอาจจะไม่ใช่ตอนจบที่แท้จริงก็ได้เว้ยแต่มันคืออาจจะมีการเปิดเผยความจริงของโลกเมื่อแปดร้อยปีก่อนแล้วก็อ่าหลังจากนั้นเนี่ยก็จะนำพาไปสู่ช่วงของภาคสุดท้ายหรือว่าสงครามครั้งสุดท้ายหรือไอ้เหี้ยที่แม่งปล่อย <laughs> ไอ้เหี้ยที่แม่งมาทั้งหมดที่แม่งปูมาทั้งหมดอย่างที่ผมว่าเอออะไรนะอย่างเช่นแบบลูฟี่จะสู้กับหนวดดำเพื่อแย่งมหาสมบัติและวันพีซในตอนท้ายที่เกาะลาฟเทลเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้เว้ยมันอาจจะ peak แบบเออแนวโชเนนจ๋าเลยแบบเฮ้ยสู้ๆกันอยู่เออแล้วมารู้ว่าเออรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของ imu sama แล้วก็พวกห้าผู้เฒ่าที่เป็นหมารับใช้ของท่านอิมอยู่เออก็เลยทำให้ตัวของมังกี้ดีลูฟี่แล้วก็ตัวของมาเชลดีทิชเนี่ยหรือตัวหนวดดำเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งจะต้องแทนที่แม่งพวกมึงสู้กันอยู่ดีๆแล้วต้องมาเฮ้ยกูว่าพวกมึง แบบเออเฮ้ยกูว่าเรามาจับมือร่วมมือพันธมิตรกันไหมไอ้เหี้ยเพราะว่าแบบพวกเราสู้กันไปแม่งก็เสียแรงเปล่าๆเพราะว่าไอ้เหี้ยคือศัตรูที่แท้จริงมันก็คือไอ้ไอ้พวกเหี้ยไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยท่านอิมกับไอ้ไอ้หมารับใช้ของมันห้าตัวไอ้เก๋ห้าตัวนั่นน่ะเออกูว่าหมวกฟางเรามาร่วมมือดีกว่าโอเคจัดไปเว้ยทิชกูว่ากูอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้เว้ยแต่แบบเออตอนแรกมันคืออาจจะศึกตัดสินคนนี้แบบสู้กันก่อนแบบลูฟี่ล้างแค้นให้เอสเนี่ยเพราะว่าหนวดดำมันคือคนที่เป็นต้นเหตุทำให้เอสเนี่ยถูกจับตัวไปแล้วก็ถูกประหารในตอนนั้นเออมันก็อาจจะต้องกลายเป็นการต่อสู้แบบ ล้างแค้นอ่ะเออล้างแค้นให้พี่ชายอ่ะส่วนหนวดดำก็ <laughs> มันก็ไม่ได้มีความแค้นเหี้ยอะไรกับลูฟี่หรอกเว้ยแต่มันคืออาจจะสู้กับลูฟี่ <laughs> เพื่อต้องการที่จะยังไงอ่ะครองชื่อเสียงตัวเองแล้วก็ไป ครอบครองมหาสมบัติลับวันพีซเนี่ยเออตามเนื้อเรื่องอะไรเนี่ยเออแต่ว่าทั้งหมดที่ผมพูดมาในคลิปเนี่ยคือมันก็ไม่ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าทุกอย่างมันจะต้องเป็นไปตามที่ผมพูดหรือว่าเนื้อเรื่องหลังจากภาคเกาะเอลบัฟเนี่ยมันจะต้องไปตามที่ผมได้พูดมาในคลิปนี้มันไม่ได้การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าอันเนี้ยเป็นการมโนโดยความรู้สึกส่วนตัวของผมล้วนๆซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามีความคิดเห็นอย่างอื่นที่รู้สึกอยากจะมาแบ่งปันกันหรือว่าเพื่อนๆคิดกันคนละแบบว่าเออในเรื่องของพระเกาะเอลบัฟมันต้องไปแบบนี้นะนำเดินแบบนี้อย่างนั้นนะมันต้องไปในแนวทางแบบนู้นนี้นั้นอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ในคลิปวิดีโอนี้นะครับโอเคก็ถือว่าการมโนโดยความรู้สึกส่วนตัวของผมในคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผม Kunpaa42 ก็ต้องขอจากไปเพียงเท่านี้ก่อนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับกดไลค์ก็ละหนึ่งไลค์แล้วก็กดติดตามช่องเรารวมถึงกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรายการใหม่ๆแล้วก็เป็นการให้กำลังใจเราในการทำคลิปต่อไปที่ดีเลยนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า